ทีนี้ก็มาถึงคำว่า กรรมวิบาก แห่งการไม่พูดคำหยาบ ที่เป็นตัวกรรม หรือตัวการกระทำนั้นคือ เว้น จากการกล่าวคำหยาบ กล่าวแต่วาจาไม่มีโทษ เป็นที่สบายแก่หู เป็นที่ตั้งแห่งความรักซาบซึ้งถึงใจ เป็นคำพูดตามโวหารแห่งชาวเมืองที่เขาใช้พูดกัน เป็นที่พอใจชอบใจของมหาชน ลักษณะ ที่น่า สังเกตอยู่ข้อหนึ่งก็คือว่าเป็นคำพูดแห่งชาวเมือง พระบาลีมีเท่านี้ ความหมายเล็งไปถึงว่า ตามธรรมดาชาวบ้านชาวเมืองที่มีวัฒนธรรมดีมาแต่โบราณเขาพูดกันเพราะๆทั้งนั้น แม้จะเรียกศัตรู คู่เวรเขาก็ยังพูดเพราะๆ ไม่พูดคำหยาบแสลงหู พูดแต่คำที่เป็นที่ตั้งแห่งความรักความผูกพัน อยู่เป็นปกติ นิสัย ผลวิบากที่ได้รับ จาก กรรมนี้ คือทำให้พระองค์ทรงมี มหาปุริสลักษณะ ข้อที่ยี่สิบเจ็ดและข้อที่ยี่สิบแปด ข้อที่ยี่สิบเจ็ดทำให้มีลิ้นอันเพียงพอ คือใหญ่แลบออกมาปิดหน้าผากได้ ข้อที่ยี่สิบแปดคือมีเสียงเหมือนกับเสียงพรหมหรือเสียงนกการวิก ธรรมาธิษฐานของลักษณะ ข้อนี้มีอยู่ว่ามีวาจา ที่ผู้อื่นเอื้อเฟื้อในการฟังและเชื่อฟัง เป็นที่ เชื่อฟังของพุทธบริษัททั้งสี่ และของเทพมนุษย์อสูรนาคและคนทัพ มีลิ้นใหญ่เพียงพอแลบออกมาปิดหน้าผากตัวเองได้นี่ลองคิดดูว่าเป็นอย่างไร ก็หมายความว่ามีวาจาที่สามารถจะครอบงำบุคคล ทั้งหลายทั้งปวง ให้อยู่ในอำนาจได้ และเสียง ที่ที่ทำขึ้นโดยลิ้นนั่นก็ไพเราะด้วย มันเป็นลิ้นที่มีความไพเราะด้วยมีอำนาจด้วย ไพเราะเหมือน เสียง ท้าวมหาพรหมนี่ ก็ยากที่จะอธิบายเพราะไม่เคยได้ยินเลย แต่ว่าในที่ แต่ว่าที่พระคัมภีร์ต่างๆพูดถึงกันอยู่นั่นก็หมายความว่า เสียงดังเสียงไพเราะเสียงน่าเกรงขาม ครบไปทุกอย่าง บางทีจะเทียบกับเสียงนกการวิก ก็ยังไม่รู้ว่านกการวิกนั่นเป็นอย่างไร ก็ได้แต่พูดไปตามข้อความนั้นๆว่ามันมีเสียงคล้ายกับเสียงท้าวมหาพรหม มันจะเป็นเสียงที่ดีที่สุด ในบรรดาเสียงของบุคคลผู้ที่จะ เป็นหัวหน้าหรือเป็นผู้สั่งสอนนั่นเอง สรุปความแล้วก็ว่าการไม่พูดคำหยาบ มีผลทำให้เป็นผู้มีวาจาที่คนอื่นเขาสมัครจะฟัง